สวัสดีครับ
บรรยากาศ
พบกับช่องลุงต้อม channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่สะพานมิตรภาพแห่งที่2จังหวัดมุกดาหาร เดี๋ยวลุงต้อมจะพาไปชมบรรยากาศสวยๆริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เรือนจอมเพชรแล้วนะครับ เดี๋ยวลุงต้อมจะพามาชมพระพุทธรูปจำลองนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ลุงต้อมจะพาไปชมก็คือ หินสวยงามที่นำขึ้นมาจากแม่น้ำโขงนะครับ ที่นำมาวางไว้จัดสวยงามบริเวณที่เรือนจอมเพชรนะครับ นี่ก็เหล่าเกจิดังนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นหลวงพ่อโคน บรรยากาศภายในเรือนจอมเพชรครับ ก็อยู่ติดๆกันกับสะพานมิตรภาพแห่งที่2นะครับ ใครที่ผ่านไปผ่านมาเข้ามาชมได้นะครับ เรือนจอมเพชร นี่ก็เหล่าเกจิดังนะครับ หลวงปู่มีชัย มีข้างในนี้อ๋อบรรยากาศสวยๆภายในเรือนจอมเพชรครับบรรยากาศดีครับ หนาว ลมเย็นสบายครับ ช่วงนี้มุกดาหารอากาศค่อนข้างที่จะเย็นครับบรรยากาศเงียบสงบ นี่ก็จะเป็นบริเวณด้านนอกป่ะครับ เดี๋ยวลุงต้อมจะพาไปชมหินสวยๆกันครับ บริเวณด้านล่าง นี่ครับ บริเวณชั้นใต้ดินนะครับนี่บรรยากาศหินสวยๆที่นำขึ้นมาจากแม่น้ำโขงครับ แล้วก็เอามาเก็บรักษาไว้ที่นี่เป็นอย่างดี เวลาโดนไฟแล้วมันก็จะมีระยิบระยับ สวยงามครับ มีลักษณะแตกต่างกันไป สวยงามมากครับ บริเวณใต้เรือนจอมเพชรใครที่ผ่านไปผ่านมาจังหวัดมุกดาหารเชิญแวะได้นะครับ เดินไปเรื่อยๆครับ เดินชมไปเรื่อยๆ บรรยากาศ โอ้ สวยงามมากครับ สวยงาม ไป เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดติดตาม คอมเมนต์ได้นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องลุงต้อม channel ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ชมบรรยากาศเรื่อยๆครับ โอ้ สวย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 